สวัสดีครับ วิชาทัศนศิลป์สัปดาห์ที่ 22 การประเมินและการวิจารณ์งานทัศนศิลป์ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ทบทวนสัปดาห์ที่แล้ว 1.1 จุดประสงค์ในการวิจารณ์งานทัศนศิลป์ จุดประสงค์ต่างๆมีดังนี้ 1. เพื่อความชื่นชมทั่วไป 2. เพื่อปรับปรุงพัฒนาผลงาน 3. เพื่อประเมินผลหรือตัดสินการประกวดแข่งขันจำกันได้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นเรื่องที่1เนี่ยข้อที่1นะครับ เพื่อความชื่นชมทั่วไปนะครับจำกันได้ไหมเพื่อความชื่นชมทั่วไป เป็นการวิจารณ์ส่วนตัวที่มีผลต่อผลงานทัศนศิลป์นั้นๆ เป็นประโยชน์ในการถ่ายทอดความคิดเห็น และการรับรู้ให้ผู้อื่นได้รับทราบ หรือแลกเปลี่ยนทัศนคติซึ่งกันและกันช่วยให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกัน อันนี้คือเพื่อความชื่นชมทั่วไป 2. เพื่อปรับปรุงพัฒนาผลงาน ก็คือเป็นการวิจารณ์ผลงานทัศนศิลป์ในกิจกรรมการเรียนการสอน เช่นครูวิจารณ์ผลงานของนักเรียน หรือนักเรียนวิจารณ์ผลงานของตนเอง หรือของเพื่อนเป็นการวิจารณ์ในระหว่างปฏิบัติงาน เพื่อนำข้อคิดเห็นมาปรับปรุงและก็พัฒนาผลงานให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วน 3 เพื่อประเมินผลหรือตัดสินผลการประกวด ก็จะเป็นการวิจารณ์และก็รวบรวมข้อมูลในทุกๆด้าน ที่เกี่ยวข้องกับผลงานทัศนศิลป์เพื่อนำมาประกอบการตัดสินใจ และการให้คะแนนในการวัดผลประเมินผลการเรียนการสอนวิชาทัศนศิลป์นั่นเองนักเรียนคิดว่าการประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียนเกี่ยวข้องกับปัจจัยใดบ้าง แนวคำตอบนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับผลงานทัศนศิลป์และผู้วิจารณ์ เข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ 1.2 การประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียน การประเมินนะครับการประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียนก็คือการวิจารณ์และการแสดงความชื่นชมงานทัศนศิลป์ในโรงเรียนมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อช่วยให้เกิดการรับรู้และเข้าใจในงานศิลปะได้อย่างกว้างขวางเพื่อให้เรากล้าแสดงออกในการแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ปฏิบัติผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อส่งเสริมให้กล้าคิดกล้าพูดอย่างมีเหตุผล และแลกเปลี่ยนทัศนะซึ่งกันและกัน ทำให้รู้จุดบกพร่องของตนเองเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนางานนะครับ ให้มีคุณค่าต่อไป การประเมินและการวิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียนเกี่ยวข้องกับปัจจัย2ประการ คือ ปัจจัยแรกผลงานทัศนศิลป์และปัจจัยที่2ก็คือผู้วิจารณ์ เรามาดูผลงานทัศนศิลป์กันนะครับ ผลงานทัศนศิลป์นะครับซึ่งเป็นปัจจัยแรก หมายถึงสิ่งที่เกิดจากการถ่ายทอดความคิดทางภูมิปัญญาของศิลปิน ผ่านสื่อ วัสดุ ด้วยเทคนิควิธีการสร้างสรรค์ที่หลากหลายสัมผัสได้ ด้วยการมองเห็นมีคุณค่าต่อผู้ชมและสังคมอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวอย่างผลงานทัศนศิลป์ประเภทงานประติมากรรมหล่อ นะครับอันนี้คือตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างประเภทที่2นะครับของผลงานทัศนศิลป์ประเภทสื่อผสมก็คือ นำรูปแบบงานศิลป์นะครับหลายๆแบบนะครับเข้ามาผสมผสานกันอย่างเช่นนำเอางานจิตรกรรมมาผสมกับงานปะติด เป็นต้น ต่อมาดู2นะครับผู้วิจารณ์ ผู้วิจารณ์หมายถึงบุคคลที่มีความรู้ความเข้าใจในการวิจารณ์ มีความสนใจ แล้วก็หมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทางศิลปะอยู่เสมอมีประสบการณ์กล้าพูด มีไหวพริบ ปฏิภาณในการแสดงความคิดเห็นมีใจกลางมีใจเป็นกลางแล้วก็ วิจารณ์โดยใช้คำพูดในเชิงที่สร้างสรรค์ จุด 3 หลักเกณฑ์การประเมิน และ วิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียนมีดังนี้ 1. การสื่อความหมายได้อย่างชัดเจนและสอดคล้องกับ หัวข้อเรื่องที่กำหนด 2. การใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในผลงานทัศนศิลป์ที่แสดงถึงความก้าวหน้า ความแปลกใหม่ และมีความเป็นไปได้ 3. วิธีการแสดงออกที่ช่วยให้ผลงาน มีคุณค่าและมีลักษณะเป็นของตนเอง ไม่ลอกเลียนแบบ และมีความสามารถในการใช้วัสดุในการสร้างสรรค์ 4. มีหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์หรือการจัดภาพที่เหมาะสมสวยงาม 5. มีความประณีตและเรียบร้อยหรือความสมบูรณ์ของผลงานทัศนศิลป์ ผู้ประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียน แบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม ใครบ้าง แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 กลุ่ม ได้แก่ นักเรียนเจ้าของผลงาน นักเรียนในชั้นเรียน ครูทัศนศิลป์ 3 กลุ่มนะครับ นักเรียนเจ้าของผลงาน เป็นการวิจารณ์เพื่อเสนอผลงานได้แก่ บอกจุดประสงค์ของการสร้างผลงาน บอกแรงบันดาลใจ ความหมาย และความคิดสร้างสรรค์ที่แฝงอยู่ในผลงาน บอกรูปแบบและเทคนิควิธีการตลอดจนสิ่งที่ควรปรับปรุงพัฒนาต่อไป ต่อมากลุ่มที่ 2 นักเรียนในชั้นเรียน เป็นการวิจารณ์เพื่อแสดงความชื่นชมในผลงาน และให้ข้อเสนอแนะที่ควรปรับปรุงแก้ไข กลุ่มที่ 3 กลุ่มสุดท้าย ครูทัศนศิลป์ เป็นการวิจารณ์เพื่อแสดงความชื่นชมให้กำลังใจ ให้ความรู้ ความเข้าใจและแนวความคิดในการปรับปรุงพัฒนางานให้ดีขึ้น ประกอบการประเมินค่าให้คะแนนในการเรียนและการประกวดแข่งขันต่างๆ หลักและวิธีการวิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียน เป็นกระบวนการแสดงความคิดเห็นที่ใช้ความรู้ความสามารถในการพิจารณาผลงานศิลปะอย่างเป็นขั้นตอนและมีวิจารณญาณตามหลักและวิธีการวิจารณ์งานศิลป์ ขั้นตอนการวิจารณ์ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ขั้นระบุข้อมูลผลงาน เป็นข้อมูลสังเขปเกี่ยวกับประเภทของงาน ชื่อผลงาน ชื่อผู้สร้างผลงาน ขนาด วัสดุ เทคนิค วิธีการที่ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน 2. ขั้นพรรณนาผลงาน เป็นข้อมูลที่ได้จากการสังเกตว่ามีอะไรปรากฏอยู่ในผลงานบ้าง 3. ขั้นวิเคราะห์ เป็นการดูลักษณะภาพ รวมของผลงานว่าจัดอยู่ในประเภทใด มีรูปแบบ การถ่ายทอดผลงานแบบใด แยกทัศนธาตุและ องค์ประกอบศิลป์ภายในผลงานให้เป็นส่วนย่อย ทำให้เห็นได้ว่ามีหลักการจัดภาพที่กลมกลืน หรือขัดแย้งกันอย่างไรเป็นต้น 4. ขั้นตีความ เป็นการค้นหาความหมายของผลงานว่า ผู้สร้างผลงานต้องการสื่ออะไร ให้เราได้รับรู้เช่น สภาพปัญหาในชุมชน สังคม ภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นต้น 5. ขั้นประเมินผล เป็นการประเมินค่าของผลงานโดยพิจารณาในทุกข้อเบื้องต้น แล้วสรุปเป็นข้อดีและข้อด้อยเพื่อการพัฒนาหรือตัดสินผลงาน สรุป การประเมินและการวิจารณ์งานทัศนศิลป์ ได้แก่ จุดประสงค์ ในการวิจารณ์งานทัศนศิลป์ มี 3 จุดประสงค์นะครับ เพื่อความชื่นชมทั่วไป เพื่อปรับปรุงพัฒนาผลงาน เพื่อประเมินผลหรือตัดสิน การประกวดแข่งขัน ต่อมา การประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียน เกี่ยวข้องกับ ผลงานทัศนศิลป์ และผู้วิจารณ์ สุดท้าย หลักเกณฑ์การประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียน ก็คือ ผลงานทัศนศิลป์มีองค์ประกอบที่สามารถพิจารณาประเมินค่าได้ เช่น การสื่อความหมาย การใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ วิธีการแสดงออกเป็นต้น 2. ผู้ประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียนได้แก่นักเรียนเจ้าของผลงาน นักเรียนในชั้นเรียน และ ครูทัศนศิลป์ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ ผู้ประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียน แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะ ต่อมา 3 หลัก และวิธี การวิจารณ์งานทัศนศิลป์ในโรงเรียนเป็นกระบวนการแสดงความคิดเห็น ที่ใช้ความรู้ความสามารถในการพิจารณาผลงานศิลปะอย่างเป็นขั้นตอน 5 ตัวทีนะครับ 4 ขั้นตอนการวิจารณ์ได้แก่ ขั้นระบุข้อมูลผลงาน ขั้นพรรณนาผลงาน ขั้นวิเคราะห์ ขั้นตีความ และขั้นประเมินผล ซึ่งขั้นตอนการวิจารณ์ผลงานจะมี 5 ขั้นตอน มี 5 ขั้นตอนนะครับ มีขั้นระบุข้อมูลขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นพรรณนาผลงาน ขั้นที่ 3 ขั้นวิเคราะห์ ขั้นที่ 4 ขั้นตีความ และขั้นที่ 5 ขั้นประเมินผล คือสรุปทุกข้อทั้ง 4 ข้อเบื้องต้นนะครับ แล้วก็มาสรุปเป็นข้อดีข้อด้อย มอบหมายงานสัปดาห์ที่ 22 ให้กับนักเรียน ให้นักเรียนทำแบบทดสอบ 1 จากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้เรียบร้อย ภายในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ก่อนเวลา 12 นาฬิกา สำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็จบในเรื่องของการประเมินและการวิจารณ์งานทัศนศิลป์ สวัสดีครับ